จิตให้สงบ นะพอจิตสงบปั๊บเราก็มีที่พึ่ง ใช้ร่างกายนี้เป็นเครื่องมือให้จิตได้พัฒนา นะพึ่งตนเองให้ได้ก่อนอย่าไปพึ่งคนอื่นอย่าไปคิดพึ่งคนอื่น ผู้บรรยายตั้งแต่ออกจากวัดมาก็พยายามพึ่งตัวเองมาตลอด แต่คนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยมันไปพึ่งคนอื่น เอ้า แจ๋วเอาน้ำมาให้ดื่มแก้วนึง เอ้าไปเอาหมอนมาให้นอนหน่อย แต่ถ้าคนมันมีธรรมก็ไปอยู่ในใจแล้วเนี่ยมันเดินไปหาน้ำดื่มเอง เดินไปหยิบหมอนมานอนเองมาหนุนเอง นั่นแหละคนมีธรรมะแล้วมันเอาธรรมะเป็นที่พึ่งมันไม่ไปพึ่งคนอื่นแล้วเห็นไหมเปลี่ยนจากที่พึ่งภายนอกมาเป็นที่พึ่งภายในแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพึ่งตัวเองเอาร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือให้จิตได้พัฒนานั่นตรงนั้น พอพึ่งตัวเองแล้วก็พึ่งอะไร ก็พึ่งธรรมะโดยเฉพาะศีลธรรม ศีลและธรรมศีลห้าธรรมห้านี่แหละครับเป็นที่พึ่งที่ดีสำหรับมนุษย์ที่ยังต้องเวียนตายเวียนเกิดแต่เป็นที่พึ่งภายใน เพราะเมื่อเรามีศีลอยู่ในใจ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าเว้นจากการเบียดเบียน อันที่สองเว้นจากการไปเอาของที่เขามีเจ้าของแล้วเขายังไม่อนุญาต ที่เขาเรียกว่าลักขโมยหรืออทินนาทานน่ะนะเว้นให้ได้ อันที่สามเว้นการประพฤติผิดลูกเมียเขาที่เขาเรียกกามสังโวอา กาเมสุมิจฉาจารนั่นแหละครับอันที่สี่เว้นจากการพูด ไม่ตรงความจริง และอันที่ห้าก็เว้นจาก การเสพของมึนเมา เนี่ยเขาเรียกว่าศีลห้า และไอ้ศีลห้าเนี่ยมันเป็นคุณธรรม ทั้งห้าข้อเนี่ยเป็นคุณธรรม เมื่อทำได้แล้วเนี่ยมันสั่งสมอยู่ในจิตใจ ขณะที่เรามาเกิดในท้องแม่ก่อนที่เราจะมา ปฏิสนธิในท้องแม่เนี่ยศีลห้าข้อเนี่ยมันนำมา แต่ถ้าศีลไม่ครบห้ามันนำไปเกิดไม่เป็นมนุษย์นะ มันไปเกิดในท้องพ่อแม่ในท้องแม่อื่นเช่นท้องสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย เห็นไหมด้วยเหตุนี้จึงบอกว่าที่พึ่งที่ที่ดีเนี่ยคือพึ่งภายในพึ่งศีล ก่อนเรามาเกิดเราก็มีศีลห้า ตอนนี้ก็ถามว่าแล้วเดี๋ยวนี้เรามีครบไหม ถ้าไม่ครบนะเกิดตายไปนะ ซวยเลยครับไปได้ที่พึ่งที่ไม่ดี <laughs> ไปเข้าในท้องแม่ที่ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยมันก็แย่เลย ด้วยเหตุนี้จึงบอกว่า เราควรจะพึ่งที่พึ่งภายในก็คือพึ่งศีลห้าไว้ในใจทำให้มีอยู่ในใจเป็นปกติอยู่ทุกขณะตื่น แล้วศีลห้าเนี่ยมันจะเป็นคุณแก่ชีวิตของเรา นอกจากศีลห้าแล้วต้องพึ่งธรรม ที่เขาเรียกว่าธรรมห้าอย่างอ่ะ อันที่หนึ่งก็คือ ถ้าไม่ปาณาติบาตเราก็ต้องมีเมตตาทำใจของเราให้มีไม่ใช่ให้รู้นะ ให้มี มีความเมตตามีความกรุณา ถ้าเรามีเมตตามีกรุณา